อนุบาลเขาให้เข้าสังคมได้ พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ร้องเล่นเต้นระบำคุณพ่อคุณแม่ดูเหมือนไร้สาระ ในความไร้สาระนั่นก็คือมีสาระนั่นคือการเรียนของเด็ก การเล่นคือการเรียนรู้ที่วิเศษสุด การที่ได้เข้ากลุ่ม การที่เขาได้ใช้มือใช้ตาเล่นดินเล่นทรายให้เล่นไปเถอะ บางคนไม่ได้ แล้วลูกก็ติดเชื้อง่าย ให้มันติดเชื้อโรคมากมันจะได้ต้าน เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นโรงเรียนอนุบาลเนี่ยถ้าพ่อแม่เขา ที่เขาให้ทำสื่อแล้วไปอวดพ่อแม่ต้องชื่นชมนะคะ อย่าไปเฮ้ยเกะกะอีกแล้วบ้าเหรอแล้วบางคนเด็กชอบว่าภาษาเด็กคือภาษาภาพ วอลเปเปอร์เปลี่ยนได้ ไม่ต้องไปหลอกโอ้ยเดี๋ยวแขกมาบ้านเนี่ยไปรับแขกโอ้ไปทำบ้านแม่แล้วหมด ถามว่าจะเลี้ยงแขกหรือจะเลี้ยงลูก จะเอาใจแขกหรือเอาใจลูก กรุณาทำกระดานหรือหากระดาษไว้ เพราะเด็กเขาเขียนหนังสือไม่ได้เขาจะคันไม้คันมือมาก เขาอยากวาดปล่อยเขาค่ะ นะป้าเคยไปว่าบ้านของคุณหญิงดรวินิตาดิถียนต์หรือววินิจฉัยกุลอ่ะ อาจารย์เขาเป็นอาจารย์อยู่ศิลปากรแล้วป้าไปเชิญไปบรรยายที่ราม แล้วไปที่มหาลัยบอกกลับบ้านแล้วก็เลยตามไปที่บ้าน ปรากฏว่าห้องที่อาจารย์เขาแต่งนิยาย เขาจะติดวอลเปเปอร์ไว้เท่าระดับเด็กอ่ะแล้วลูกก็เขียนไปเลยฝารอบบ้านเลยติดเป็นรอบเลยนะสี่เหลี่ยมเนี่ย ติดหมดแล้วลูกจะขีดเขียนอะไรขีดไปแม่ก็พิมพ์นิยายไป ใช่ไหมท่านแต่งเก่งนะววินิจฉัยกุลอ่ะแปลก็เก่ง ลูกตอนนี้เรียนด็อกเตอร์อ่ะสองคนมั้งสาวก็สวย แถมพาลูกไปเที่ยวอเมริกาก็มาเล่าอีก เราก็อู้สนุกสนาน เราก็อ่านไปด้วยความเพลิดเพลินนะคะ เพราะนั้นเป็นวัยของเขา เรื่องนี้ก็คือ เรื่องจริงของนายปีเตอร์เบส นะเป็นคนเรียนเก่งมาก แต่ว่าเป็นลูกกรรมกร ชาวอังกฤษ